ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ศูนย์การค้าอิมพีเรียล เวิลด์ สำโรง ร่วมสร้างสุขและรอยยิ้ม ย้อนวัยนักเรียนให้ผู้สูงอายุร่วมชมภาพยนตร์เปิดตัว วัยอลวนฮาก่อนใคร ศูนย์การค้าอิมพีเรียล เวิลด์ สำโรง ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงวัยตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมพิเศษให้กับผู้สูงอายุกว่า100 คน ได้ย้อนวัยเด็กแต่งชุดนักเรียนดูภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนฮากับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 อิมพีเรียล เวิลด์ สำโรง เนื่องในวันผู้สูงอายุประจำปี 2564 ที่กำลังจะมาถึงนี้ โดยนายโอฬาร กิจเลิศไพโรจน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียล เวิลด์ สำโรง คุณไพโรจน์ สังวริบุตร คุณลลนา สุลาวัลย์ ดารานักแสดง พร้อมด้วยนายพรีฉัตร พันสุขศรี รองประธานศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตำบลบางโฉลง นายคเนศ กมลพันธ์ นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ คุณหมออรนุช โยไทยเที่ยง ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลบางโฉลง ตลอดจนคณะกรรมการและสมาชิกจากศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุ และชมรมผู้สูงอายุตำบลบางโฉลง เข้าร่วมชมภาพยนตร์เปิดตัววัยอลวนฮาในครั้งนี้จำนวน 100 คน โดยนายโอฬาร กิจเลิศไพโรจน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียล เวิลด์ สำโรง ได้เปิดเผยว่าศูนย์การค้าอิมพีเรียล เวิลด์ สำโรงมีแนวคิดในการทำธุรกิจที่ห่วงใยและแบ่งปันกับสังคมและชุมชนอยู่แล้ว Caring and Sharing ทั้งผู้สูงอายุเป็นอีกกลุ่มที่ศูนย์การค้าให้ความสำคัญมาโดยตลอด จะสังเกตได้ว่าที่ผ่านมาศูนย์การค้าได้จัดกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุมาอย่างต่อเนื่อง ผ่านรูปแบบต่างๆ เช่นประเพณีที่สำคัญต่างๆ ที่อิมพีเรียลเข้าไปมีส่วนร่วม โดยบรรยากาศภายในงานได้จัดให้ผู้สูงอายุซึ่งเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ชาวตำบลบางโฉลง ได้ย้อนวัยเด็กหนุ่มสาวกันอีกครั้ง ได้ใช้ชีวิตแบบวัยเด็กหรือวัยรุ่นชมภาพยนตร์ กินป๊อปคอร์นกัน ซึ่งเราต้องการเป็นส่วนหนึ่งในเสียงหัวเราะและความสุขของผู้สูงอายุ โดยความพิเศษในครั้งนี้จะอยู่ที่ภาพยนตร์ที่นำมาให้ชมคือเรื่องวัยอลวนฮาซึ่งเป็นภาพยนตร์ใหม่ที่มีคุณไพโรจน์ สังวริบุตร คุณลลนา สุลาวัลย์เป็นนักแสดงนำ ยังไม่ได้ฉายออกไปอย่างเป็นทางการ เรียกได้ว่าเป็นรอบเปิดตัวดูก่อนใครก็ว่าได้ และเนื้อหาของภาพยนตร์นั้นสนุกสนานประทับใจ เรียกความทรงจำวัยหนุ่มสาวให้กับผู้สูงอายุได้
ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาผ่อนคลายนะคะ การที่เราเป็นผู้สูงวัยนี้เราก็ เหงา นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะคะ ก็ได้ท่านช่วยให้พวกเราเนี่ยได้มาชมภาพยนตร์ และที่สำคัญคือได้ชมก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะปรบมือให้กับคุณโอฬารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด